ใครตอนนี้ที่สินค้าติดมือมี brand สมุนไพรไทยตั้งใจดูไว้ให้ดีตะวันออกกลางกำลังซื้อไม่ได้ลดลงเลย
สินค้าผิวขาวกระจ่างใส บำรุงเส้นผมช่วยทำให้นอนหลับ ตอนนี้รับแค่ ห้าสิบ brand
ถ้ามีสินค้าอยู่แล้วไปด้วยกันเลย นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ Kongstory ครับวันนี้ครับวันนี้ใครที่มีสินค้าหรือมี brand สมุนไพรนะฮะมีโอกาสที่จะเติบโตมีโอกาสที่จะรวยนะฮะใครตอนนี้ที่สินค้าติดมือนะฮะมี brand เกี่ยวกับสมุนไพรไทยขายได้ไม่ค่อยดีเพราะว่าตลาดนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาที่เมืองไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวเดินทางน้อยลงเพราะฉะนั้นการกระจายสินค้าก็อาจจะขายไม่ได้นักท่องเที่ยวจีนหายไปก็เลยไม่มีกำลังซื้อนะฮะวันนี้ครับวันนี้ผมเดินทางมาที่พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีฮะมาพบกับน้องสาวคนหนึ่งฮะที่โควิดทำอะไรเธอไม่ได้เพราะเธอเนี่ยขายสินค้าจากไทยไปที่ตลาดตะวันออกกลางตอนนี้ตลาดตะวันออกกลางกำลังซื้อไม่ได้ลดลงเลยฮะและพร้อมที่จะเดินทางเอาสินค้าสมุนไพรไทยของคนที่ติดมืออยู่นะฮะพร้อมจะนำไปขายที่ตะวันออกกลางฮะเพราะฉะนั้นใครที่มี brand สมุนไพรไทยตั้งใจดูไว้ให้ดีเดี๋ยวเธอจะบอกลายแทงสมุนไพรอะไรบ้างที่มีโอกาสเติบโตที่ตะวันออกกลางครับไปคุยกับน้องเอิงฮะข้างในกันครับ น้องเอิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้อง
บอกเพื่อนๆเอาไว้ว่าน้องเอิงจะบอกลายแทงลายแทงสมุนไพรไทยที่ทำให้เราสามารถไปขายตะวันออกกลางก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะฮะบอกเพื่อนๆหน่อยว่าโควิดเนี่ยทำอะไรน้องเอิงไม่ได้นี่จริงเปล่า
ค่ะ ค่ะ จริงค่ะ ช่วงโควิดอะค่ะ สินค้าในกลุ่มพวกความงามสุขภาพกับกายขายดีมากเลยค่ะพี่ก้อง
อ๋อเพราะว่าน้องเอิงตลาดอยู่ที่ตะวันออกกลางเพราะว่าตอนนี้อาจจะมีเพื่อนๆหลายคนคือเปิดร้านขายของเปิดร้านขายเสริมอาหารเปิดร้านขายครีมอะไรต่างๆต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนกับนักท่องเที่ยวหลายๆประเทศแต่ว่าขายไม่ได้
ตะวันออกกลางค่ะ ใช่ค่ะ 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 ของติดมือเยอะมากเลยค่ะ แต่ของตลาดตะวันออกกลางค่ะ ยังสามารถส่งสินค้าได้ตามปกติค่ะพี่ก้อง สินค้าประเภทที่หนึ่งนะคะ ผิวขาวกระจ่างใสค่ะ
ผิวขาวกระจ่างใสชาวตะวันออกกลางก็ต้องการผิวกระจ่างใสเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ต้องการเหมือนกันค่ะ
อ่าจดไว้ดีๆนะฮะใครที่มีผลิตภัณฑ์ product เกี่ยวกับผิวกระจ่างใสที่กำลังคิดมากๆที่บาเรนที่ตะวันออกกลางเช่นอะไรครับ
ค่ะ เช่นจากสารสกัดที่มาจากสมุนไพรไทยค่ะ ไม่ว่ามะขามค่ะ
มะขาม
เป็นสครับขัดผิวทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะ
อ๋อถ้าเป็นมะขามนี่ตะวันออกกลางนี่ love เลย
ใช่ค่ะ เขารู้จักอยู่แล้วค่ะ
ใครมีมะขามอันนี้ไปได้
ใช่ค่ะ
มีอะไรครับ
มะเฟืองค่ะ
มะเฟือง
ก็จะมีสารสกัดนะคะ ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นมาเหมือนกันค่ะค่ะ
ถ้าไม่ใช่มะเฟืองกับมะขามมีอย่างอื่นได้ไหม
มะหาดค่ะ เอิงว่าคนไทยรู้จักดีค่ะ
มะหาดมังคุด
ถ้ามังคุดได้เลยค่ะมังคุดช่วยทำให้ลดสิวค่ะพี่ก้อง
มัง อ๋ออันนี้คือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผิวกระจ่างใสนะฮะถ้าใครสนใจก็ติดต่อน้องเอิงหรือว่าลองคอมเมนต์ดูนะฮะนี่หมวดผิวกระจ่างใส
ค่ะ ค่ะ
ก็เพิ่งรู้ตะวันออกกลางก็ชอบผิวกระจ่างใสอ่ะมีอะไรครับ
ค่ะ บำรุงเส้นผมค่ะ
บำรุงเส้นผม
ใช่ค่ะเพราะว่าผู้หญิงค่ะจะคุมฮิญาบ
เออ ฮิญาบก็คือผ้าที่มาปิดหัว
ผ้าเผ้าศีรษะ ดังนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องเส้นผมค่ะ อาการหลุดร่วงนะคะรังแค
ครับ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าศีรษะร้าน
ถ้าผู้ชาย
เรียกว่าโต๊ะค่ะ
โต๊บคือที่พันๆงี้เนาะอ๋อมันอบเนาะ
ใช่ค่ะ มันอบค่ะ
อ๋อ
ดังนั้นต้องมีสมุนไพรไทยอะค่ะอาทิเช่นอัญชันค่ะ อัญชันบำรุงเส้นผมค่ะทำให้ผมนุ่มสลวยค่ะ
อัญชัน ครับ ครับ
เล็บคุดค่ะจะช่วยทำให้ลดอาการอักเสบของหนังศีรษะค่ะ
อ๋อแล้วมีอะไรครับ
แล้วก็ใบย่านางค่ะ
ใบย่านาง
ทำให้ผมนุ่มสลวยค่ะ
นั่นหมายความว่าไม่เฉพาะสามสิ่งนี้นะฮะถ้าใครมีสมุนไพรไทยแล้วมี product อยู่แล้วที่พร้อมอยากจะไปต่างประเทศไปด้วยกันเลย
ค่ะ ไปได้เลยค่ะ
อ่าอะไรครับครับ
อีกตัวหนึ่งค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารช่วยลดความดันค่ะทำให้นอนหลับบำรุงสมองค่ะสารสกัดตัวนั้นคือดอกคำฝอยค่ะ
ครับ ดอกคำฝอย
ใช่ค่ะ
ชาวตะวันออกกลางก็นอนไม่หลับกันเหรอครับ
ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพแบบนี้เหมือนกันค่ะ
อ๋ออาจจะมีเครียดกันบ้าง
ใช่ค่ะ
มีอะไรครับ
มังคุดค่ะลดอาการอักเสบแล้วก็ช่วยกันต้านมะเร็งด้วยค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆมีสมุนไพรไทยที่เป็น product อยู่แล้วไปได้เพราะเขาชอบแน่นอน
แน่นอนค่ะ
อ่าและนี่คือสินค้า
สินค้าที่ไปกับเราค่ะที่บาเรนค่ะ
ครับอันนี้
ตัวนี้เป็นตัวทาร่าค่ะเป็นสินค้าขายดีค่ะเป็นสบู่นะคะช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสค่ะ
ครับเป็นแรงบันดาลใจนะฮะขายเดือนนึงกี่ก้อนนะครับ
ประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น ก้อนค่ะ
เจ็ดถึงแปดหมื่นก้อนอยู่เมืองไทยกี่บาทครับ
เก้าสิบเก้าค่ะ
อยู่ที่ตะวันออกกลาง
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
อ่าสงสัยเหมือนผมใช่ไหมฮะเงินที่มันเพิ่มเป็นของใครของน้องเอิญหรือของเรา
ของเจ้าของ brand ด้วยเพราะเอิงต้องมีหักค่า จี พี อะค่ะพี่ก้องค่า
ครับ
จี พี คือค่าดำเนินการส่วนที่เหลือทั้งหมดก็จะโอนคืนให้กับลูกค้า
ก็เหมือนเวลาเราไปห้างเหมือนเมืองไทยไป Modern Trade ก็จะมีค่า
ใช่ค่ะ
จี พี ก็คือสินค้าร้อยบาททาง Modern Trade หรือทางที่เป็น Distribution
ค่ะ
เก็บเอาไว้ส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อยากจะไปแล้วแหละรับกี่ brand
ค่ะตอนนี้รับแค่ห้าสิบ brand สุดท้ายค่ะ
ห้าสิบ brand สุดท้ายเนี่ยในจำนวนทั้งหมดกี่ brand ครับ
ในจำนวนทั้งหมดสองร้อย brand ค่ะ
สองร้อย brand ของเราจะไปอยู่ที่ไหนเซ็กซี่เพียงใดจะขายได้หรือเปล่า
ค่ะ จะไปอยู่ที่ซาวล่าช็อปค่ะอยู่ที่ห้างไทยมาร์ทค่ะเป็นห้างไทยแห่งเดียวในตะวันออกกลางนอกจากนี้คือเรามีประสบการณ์เรื่องการส่งออกมามากกว่าสี่ปีอยู่แล้วดังนั้นจุดเด่นของซาวล่าเองก็จะมี
ครับ
trader อยู่ในมืออยู่แล้วค่ะในกลุ่มของตะวันออกกลางทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นดูไบเองโอมานเองกาตาร์เองค่ะ
ครับ นั่นก็คือตลาดตะวันออกกลางที่น้องเอิงเนี่ยไปบุกเบิกมาให้เราแล้ว
ถ้าสมมติว่าจะผลิตสินค้ากับเอิงค่ะพร้อมส่งออกเลยค่ะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทค่ะ
คือทุนที่ได้สินค้า
หนึ่งพัน ชิ้นค่ะ
หนึ่งพัน ชิ้นเอิงพาไปออกที่นู่นเลย
ใช่ค่ะ
ถ้ามีสินค้าอยู่แล้ว
ค่าแรกเข้านะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท
ที่เหลือขายได้เท่าไหร่เราก็มาแบ่งกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ก็คือโอกาสของพวกเรานะฮะที่สามารถไปบุกตะวันออกกลางได้
ค่ะ
ฝากไว้หน่อยอยากจะบุกตลาดอยากจะสร้างโอกาสให้กับตัวเองไม่อยากรอนักท่องเที่ยวที่มาแล้วเอาสินค้าดีของเราออกไปหาคนทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ ก็ใครนะคะที่มีสินค้าอยู่แล้วสินค้าติดมืออยู่แล้วหรือยังไม่มีสินค้านะคะเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะที่อักษราอี cosmetic ค่ะตอนนี้รับอีกแค่ห้าสิบ brand สุดท้ายถ้าหมดปีนี้แล้วปิดปีนี้แล้วเจอกันใหม่อีกหนึ่งปีค่ะ
ต้องย้ำอีกครั้งนะฮะการลงทุนทุกชนิดมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะฮะแต่นี่ก็อาจเป็นโอกาสนะฮะที่ทำให้เราออกนอกพื้นที่ประเทศของเราไปยังต่างประเทศไปตลาดที่มีกำลังซื้อนั่นหมายความว่าทุกธุรกิจสามารถที่จะเติบโตได้ถ้าของคุณดีจริงครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเอิงมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ก้อง